ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับรีวิว Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า โดยรวม intro ของช่อง DriveCrazenetwork และการขอให้กดไลค์แชร์และติดตามโดยไม่มีหัวข้อไม่มีเว้นวรรคและไม่มีคำแนะนำการตัดต่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCrazenetwork แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดของประเทศไทยสำหรับคนรักรถทุกสไตล์ ถ้าคุณชอบรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัว รถสปอร์ต รถกระบะหรือรถพลังงานไฟฟ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DriveCrazenetwork ของเราไว้เลย เพื่อไม่พลาดทุกคลิปล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดรถกระบะที่คนไทยทั้งประเทศไว้วางใจ และรอคอยการกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดกับ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า กระบะสายพันธุ์แกร่งที่มาพร้อมความล้ำสมัยทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดดีไซน์ภายนอกใหม่หมดจดตั้งแต่กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่โคมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมเส้นสายตัวถังที่เพิ่มความบึกบึนและความสปอร์ตในเวลาเดียวกันบอดี้ถูกยกสูงขึ้นพร้อมกันชนใหม่และล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายเท่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดทรงใหม่ฝาท้ายมีระบบผ่อนแรงเปิดปิดและเสาอากาศแบบครีบฉลามช่วยเสริมลุคความทันสมัยเมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คุณจะสัมผัสถึงความหรูหราและพรีเมียมกว่าที่เคยมีเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอมาตรวัดแบบดิจิทัล ที เอฟ ที พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลครบถ้วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่องชาร์จ ยู เอส บี และช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ทั่วห้องโดยสารเพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารทั้งคันในด้านของสมรรถนะ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบ Sequential Shift ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่ทั้งแบบ Eco และ Power เพื่อตอบสนองทุกสถานการณ์บนท้องถนนรวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันช่วยให้สามารถลุยทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมช่วงล่างแบบ Superflex ที่ให้ความนุ่มนวลบนทางเรียบแต่ยังคงความแข็งแกร่งบนทางวิบากรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเยี่ยมในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า อัดแน่นด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันให้การจอดรถและขับขี่ในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้นภายใน ยังเพิ่มความสะดวกด้วยระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start และกุญแจ Smart Entry ที่ให้คุณเข้ารถได้โดยไม่ต้องกดรีโมทการใช้งานจริงของ Toyota Hilux สอง พันยี่สิบห้า ถือว่าโดดเด่นมากทั้งในเรื่องการบรรทุกและการลากจูงรองรับน้ำหนักบรรทุกมากกว่า หนึ่ง ตัน และลากจูงได้สูงสุด สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานฟาร์มหรือกิจกรรมกลางแจ้งที่ต้องการพลังและความทนทานนอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายแบบทั้งรุ่นตอนเดียว Smart Cab และ Double Cab รวมถึงรุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า และรุ่น Rocco ที่เน้นความโหดสำหรับสายออฟโรดเต็มตัว และทุกคันมาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดขึ้นกว่าเดิมด้วยระบบหัวฉีดอัจฉริยะและระบบตัดการทำงานเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่งช่วยลดการปล่อยไอเสียและลดการใช้น้ำมันในเมืองในระยะยาวการดูแลรักษา Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ยากด้วยศูนย์บริการโตโยต้าที่ครอบคลุมทั่วประเทศอะไหล่แท้ราคาย่อมเยา และคุณภาพระดับโลกทำให้เจ้าของมั่นใจได้ว่าจะมีรถคู่ใจที่พร้อมลุยทุกเส้นทางได้นานหลายปีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นพื้นฐาน และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาทในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับตัวถังระบบขับเคลื่อนและอุปกรณ์ที่เลือกซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความปลอดภัย และสมรรถนะที่ได้รับจากรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจากโตโยต้าคันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจผู้รับเหมาเจ้าของไร่หรือเพียงแค่คนรักรถที่ต้องการรถที่ทนทานปลอดภัยและครบเครื่อง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วนตั้งแต่การออกแบบภายนอกภายในสมรรถนะไปจนถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำหน้าในยุคนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไม Toyota Hilux ถึงยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในไทยและระดับโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DriveCrazenetwork ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดก่อนใครแล้วพบกันในคลิปหน้ากับรถคันต่อไปที่คุณห้ามพลาดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากคุณต้องการต่อความยาวให้ถึงระดับ ห้า ชั่วโมงเต็มประมาณ สามหมื่นห้าพัน คำชั้นสามารถเพิ่มส่วนขยายเนื้อหาเช่นการรีวิวแต่ละรุ่นย่อยแบบละเอียด เปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max เสริมเรื่องฟีเจอร์ลึกรวมถึงบทสัมภาษณ์จำลองผู้ใช้งานจริง แจ้งได้เลยครับ